มาสวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีกันมื้อนี้ ช่วงแลงๆ แลงๆค่ำๆ มื้อนี้มาพร้อมเสิร์ฟ ในกระทะเลยพี่น้องในกระทะ มามื้อนี้น้องบีได้ซี่โครงหมูมาทอด โอ้ยยุงหลายคักพี่น้อง ซี่โครงหมู ทอด ถ้ากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้อง ทรายใหม่ๆ ควนห่วยๆเลย ทอดเหลืองๆให้มันสุกๆเหลืองๆจักหน่อย เอาไปกินกับข้าวเหนียว มื้อนี้ได้เมนูข้าวเหนียวแล้วก็หมกไก่แล้วก็ทอดหมูด้วยพี่น้องหมกไก่ เดี๋ยวน้องบีสิ แกะให้ดู สำหรับหมกไก่ของเฮาพี่น้อง ที่หมกไปแล้ว กะแบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งกันไปกินแล้วเนาะกะมีกินไปแน่บางส่วน น้องบีบ่ได้ถ่ายคลิป นี่ ว้ายหมกไก่จ้าหมกไก่พี่น้อง นี่ เฮ็ดไปได้ประมาณ10หมกแล้วพี่น้อง มาแล้วก็เลิกงานมาเอ้ยไอ้พักเที่ยงมาแล้วก็มาปั่นกินข้าวแล้วไอ้ไปเฮ็ดงานแม่น หมกไก่หมกไก่ จะแซ่บบ่ มาติล่ะเฮ้ย เอาตุ้ยพี่น้องมีลูกโดดพร้อมได้แน่นี่ อันนี้น้องบีจงไว้ถ้ากินแลง เอาไว้ถ้ากินแรงเนี่ย มีลูกโดดด้วยนะ เดี๋ยวห่อจังไดล่ะ นั่นเห็นปะขนาดซ้ำนี่ก็ห่อบ่เป็น ห่อขึ้นไว้ ไว้ถ้า ไขกิน ตอนเย็น ไปน้องบีก็สิไป คนเมนูหมูนี่ เขาก็มาทอดหมู น้องบีว่าสิซื้อไอ้ ธูปไล่ยุงบ่ทันได้ซื้อพี่น้องยุงหลายหลาย มาจุดไว้ มันใกล้ไร่นา มันอยู่ติดไร่นาแล้วน้ำมันขังแหมยุง ระวังยากช่วงนี้ไข้เลือดออกอะ ระวังไข้เลือดออกนี่ล่ะ ขนาดน้องบีนั่งอยู่โอ๊ยกัดบ่ได้เซาเด้พี่น้อง กลับไปเรื่อยๆอะ กลับจนกว่ามันจะ เหลืองอ่อนพุ่นล่ะพี่น้อง จนกว่าจะสุก สำหรับเมนูของเฮามื้อนี้เนาะ เฮาก็ได้เป็นเมนูหมกไก่ แล้วน้องบีก็สิมาทอดหมู หมกไก่กับทอดหมูนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวแลง จักหน่อยเดี๋ยวทอดหมูเสร็จน้องบีให้สิเอาห่อข้าวออกไปส่งพ่ออยู่ทุ่ง ยุง เขาครัวแต่ละเที่ยวนึกว่ามันบริจาคเลือดเอาโลด ยุงหลายแฮง ฝนก็ตกเพิ่งหยุดพี่น้อง เบิ่งแดดออกบัดนี้ฝนตก ฝนตกแล้วแดดออก บรรยากาศพุ้นนะ แดดแอมแซมเลย ตอนน้องบีค้างหม้อข้าวนะฝนตก น้องบีว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มันฝนตกมากก็เลยบ่กล้าถ่ายช่วงที่น้องบีปรุงหม้อแม่ แล้วก็ปรุงหม้อ ไอ้นั่นเห็นบ่ โอ้ย ใส่มือถามหาน้องบีแล้วล่ะ ไขให้พี่น้องเบิ่งว่าหั่นน่ะ ปรุงหม้อนึ่งไอ้หมกไก่ โอ้ย จะแม่นเนาะน้องบีก็ได้ ปรุงหม้อหมกไก่กับนึ่งข้าวนั่น ว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฝนผันเทลงมา เฮาก็จะทอดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ทอดไฟอ่อนๆ ทอดแก๊สอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ เฮาก็กลับลง ทอดไปเรื่อยๆ โอ้ย ปวดหัวเข่า โอ้ ตาเราซ่อมไม้กวาดเรา เราสิเอากวาดไว้กวาดพื้น มายาย อาบน้ำแล้วบ่
หนาวบ่อาบ
เอา คือว่าจั่งซั่นเนาะบาด หนาวบ่อาบว่าซั่น
หนาว
หนาวอยู่ไส ฮ้อนกะด้อ มึงยืนว่าหั่นพุ้นน่ะ ยุง โอ้ย อยู่นี่มันบ่มีเด้อพี่น้อง มันลม เอ้า เลิกแล้วเต้ สวัสดีค่ะ พุ้น เพิ่นนอนเล่น ลุกขึ้น เมื่อย มื้อนี้กิจกรรมไหว้ครูเพิ่นเมื่อย นะ ว้าย พุ้น บรรยากาศฝนตกเซาแดดออกพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้ นี่เห็นบ่ พื้นยังเปียกๆ ยังบ่ได้แห้งเลยน่ะ สายลุงอยู่ไสลูก โอ้ย สายลุงกู้กลับไปแล้วว่าซั่น ลุงกินน้ำ พ่อก็เฮ็ดงานอยู่พู้น บ่ทันได้เลิก ก็เร่งงานคือกัน หลังคาลาวบ่ทันได้แล้ว คันลาวแล้วหลังคาลาวสิได้มุง เอ้ย บ่แม่นมุง ก็แฮ่งสิได้ก่อได้หยังแหมพี่น้อง ลาวก็เร่งเฮ็ด มันหน้าฝนมันก็เฮ็ดยาก นะ บรรยากาศเนาะ กับทอดหมูมื้อนี้ กับยายกับตา น้องไม้บ่ทันได้เลิกพี่น้อง ว่าน้องไม้เพิ่นเลิกประมาณ 4 โมง ซั่วรถสิไปรับ ซั่วรถก็ไปรับแล้วล่ะ แต่ว่าซั่วสิมากระจายเด็กน้อยออกนำบ้านนำบ้าน ไป เดี๋ยวน้องบีจะไปทอดหมูอีกก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งหม้อทอดหมู ว่าเป็นจั่งใดเนาะ สุกแล้วไปหรือแม่นไหม้แล้ว เดี๋ยวน้องบีสิพาไปเบิ่ง ว่าแม่นไหม้แล้วบ่ โอ้ ยัง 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 ยังบ่ทันได้ไหม้พี่น้อง นี่ ยัง ยัง เกือบไหม้ เกือบไหม้ โอ้ย เผลอบ่ได้ ซี่โครงหมู แต่ว่าหมู อันนี้ไอ้เขาเรียกกระดูกอ่อนนะพี่น้อง หมูกระดูกอ่อนไหม ทอดนี่แหละ มันก็ค่อยสุกไปเรื่อยๆ พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งติล่ะ นี่ ว้าว ใส่กระทะบ้านๆ เฮาเลยพี่น้อง นี่ ทอดหมู ทอดหมู พี่น้องท่านใดท่านใดมีกับข้าวก็ลองเอาแบบน้องบีไปลองไปเฮ็ดกินแลงเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง เออ น้องบีพี่คิดกับข้าวบ่ออกจักพี่สิกินเมนูใดมื้อนี้ พอดีเลยเห็นคลิปน้องบีพี่เฮ็ดเมนูนั้นเมนูนี้ พี่ก็ลองเบิ่งเด้อ เพื่อน้องบีจะเป็นปัจจัยแนวทางให้พี่ให้น้องได้คิดพ้อการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำออก ที่เฮาได้ถ่ายไปซุมื้อ สืบไปซุมื้อแหมพี่น้อง เพื่ออยากไปชี้ให้พี่น้องว่าพี่น้องบางคนเพิ่นบ่ทันได้มีกับข้าว ก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางให้เนาะ ลองเฮ็ดกับข้าวคือน้องบีมันก็น่าจั่งซี้ เอา น้องบีบ่ได้ถ่ายตอนนั้นหมักเลยเนาะ หมักน้องบีก็จะใส่เป็นซอสหอยรสดีนิดนึง แล้วก็ไอ้ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงนัว นะ บ่ได้ใส่น้ำปลา น้องบีจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวกับรสดี แล้วก็ผงนัว น้ำตาล ประมาณนี้พี่น้อง ซอสหอย เฮ็ดง่ายๆ สไตล์น้องบี เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดหยังเฮ็ดแนวกินแซ่บๆเฮ็ดแนวกินจั่งใดให้แซ่บให้อารมณ์ดีไว้ก่อน บ่แม่นว่าพี่น้องไปนั่งหัวอยู่หมดมื้อหมดเว็นญ้อนน้องบีล่ะบอกให้พี่อารมณ์ดีไว้ก่อนพี่ไปนั่งหัวเขาเจ้าแล้วว่าพี่เป็นบ้าสิว่าเด้อย่าไปเฮ็ดแบบนั้นเด้อพี่น้องอารมณ์ดีหมายถึงว่าเฮ็ดกับข้าวให้มันรื่นเริงเพราะว่าเฮากินเฮาก็กินรองท้องเฮาแหมพี่น้องเนาะนั่นล่ะคือการปัจจัยหลัก ในการเฮ็ดกับข้าวของเฮาเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดให้มันสบายเจ้าของบ่ต้องเฮ็ดให้มันยุ่งยาก สังเกตเบิ่งเวลาน้องบีเฮ็ดกับข้าวโลดเฮ็ดง่ายๆ เฮาเพิ่มแค่ความแซ่บปากของเฮาก็พอพี่น้อง เฮามักแค่รสชาติที่เฮาแซ่บก็พอ บ่ต้องมาเอาตามผู้ใดดอกว่าแซ่บบ่แซ่บจั่งซี้แหมพี่น้อง เนาะอันนี้เฮามีอันใดเฮาก็ใส่แบบนั้น มีเครื่องครบบ่ครบเฮาก็ใส่ตามที่เฮามีเฮ็ดแบบตามที่เฮา ตามพอเพียงเจ้าของน่ะพี่น้องเอาง่ายๆเฮาบ่เฮ็ดแบบเกินกำลังเกินหยังเฮาน้องบีมีอันใดน้องบีก็ใส่อันนั้นเด้ส่วนมากน้องบีเฮ็ดกับข้าวแค่เฉพาะเครื่องในครัวที่มี เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสำหรับทอดหมูเดี๋ยวน้องบีปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สปิดแก๊ส นะเดี๋ยวสิตักขึ้นเลย กรองน้ำมันให้มันย่อยลงนิดนึง มันสิอมน้ำมันเกินไปโพด เอาข้าวเหนียวมาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เอาข้าวเหนียว มาบาย มาบายทอดหมู ยามมื้อเช้าเนาะเวลาเร่งรีบจั่งซี้พี่น้องกินช่วงเช้าๆกับแจ่วนี่ว้ายเข้ากันขนาดยามมื้อแลงเฮ็ดงานมาเมื่อยๆทอดหมูจั่งซี้ผู้ใดอยู่ ต่างแดนหรือไกลบ้านนี่อาจจะเข้าใจความรู้สึกนี้เนาะเพราะว่าน้องบีเคยไปเฮ็ดงานที่ไกลบ้านมาก่อนพี่น้อง น้องบีเคยไปเฮ็ดงานอยู่ระยองมาก่อนเด้บ่แม่นว่าน้องบีอยู่บ้านตลอดเด้ เคยไปเฮ็ดงาน อยู่ไทยวัสดุแล้วก็อยู่โฮมโปรระยองมาก่อนนี่ ก็สิได้ประมาณนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย สำหรับเมนูทอดหมูของเฮาพี่น้องเอ้ยน่ากินบ่ ฉ่ำๆเลย ขออภัยในความผู้ใดที่บ่กินมันเด้อพี่น้องเด้อนี่ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาพี่น้องก็รอติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำขอบพระคุณหลายๆไปก่อนพี่น้อง ส่งห่อข้าวพ่อกับแม่ก่อน กราบสวัสดีงามๆจ้า